สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมมีนคาร์มินออโต้นะครับ รถบ้านมือสองที่ทุกท่านไว้วางใจนะครับ เราคัดรถเหมือนรถที่เราใช้เองนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถ 1 คันมานำเสนอให้ทุกท่านนะครับ เป็นรถอีโคคาร์คันเล็กๆนะครับ ราคาไม่แพงผ่อนแสนถูกนะฮะคันนี้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนผ่อนแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาท โอ้โห ทุกท่านถูกมากๆนะ แต่ไม่พอฮะเต็นท์เราช่วยค่างวด 2,000 อีก 1 ปี แปลว่าคันนี้ผ่อนแค่เดือนละ 3,000 กว่าบาทนะครับและที่สำคัญนะฮะออกรถ 999 บาทเอง เจ๋งมากๆ คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาชม โอ้โห สุดยอดนะ นี่คือจังหวะดีครับ อากาศกำลังสบายๆ แดดไม่ร้อนมาก ผมก็เลยพาชมรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ อันนี้เป็นรถเล็กๆ อีโคคาร์เนี่ย ลูกค้าท่านใดที่กำลังอยากได้รถเนี่ย ให้คุณลูกนะครับ ไปทำงานนะครับ หรือว่า ใช้เองก็ได้นะ แบบว่าเดินทางจากบ้านไปที่ทำงานวันละประมาณ 20 โล 30 โล รถคันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับ ด้านหน้าสวยๆ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็น Suzuki Swift Suzuki Swift เนี่ย ออกแบบมาคล้าย Beetle นะฮะ ออกแบบมาถ้ามองเผินๆนี่เหมือนไอ้นี่เลยนะ เขาเรียกว่าอะไร ไอ รถอะไรลืมแล้ว <laughs> Volkswagen ไม่ใช่ Volkswagen ตัวอะไรนะ มินิ ทำออกมาเหมือน Mini Cooper เลยนะครับ สวยเหมือนเป็น Mini Cooper สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ด้านหน้าสวยๆเห็นไหมครับ มีไฟเป็นไฟฮาโลเจน ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็สภาพเดิมๆ สวยล้อแม็กนะครับ เป็นปี 2018 นะครับ ยางดอกเต็มๆ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนี่ มี Keyless Go ด้วยนะครับ นี่สามารถ ปลดล็อกรถตรงนี้ได้เลย แล้วดูภายในนะฮะ นี่เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ให้ชมภายในเลยนี่นะครับ มีปุ่ม Push Start พวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถเล่น CD ได้แล้วก็ ตรง ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ โอ้โห ต้องบอกว่านี่คือรถเล็กอีโคคาร์คันเล็กที่คุ้มค่าประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้นะฮะ3 เดือนแรกยังไม่ต้องผ่อนด้วย แล้วเราช่วยค่างวดท่านไปอีก 1 ปีนะครับ ใช้กันแบบยาวๆ สบายๆ นะครับ เนี่ยใครอยากจะได้รถเล็กๆ วันนี้เต็นท์คามินเราจัดมาให้แล้วนะครับ เป็น Suzuki Swift นะครับ คันนี้เราขายราคาไม่แพงด้วยนะครับ เราขายราคาเท่าไหร่นะลืม
249
<laughs> โอเคต้องถาม คันนี้เราขายแค่ราคา 649,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้จริงๆเนี่ยจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 5,000 นะครับแต่พอเข้าโปรโมชั่นกับเต็นท์เราเนี่ยจะผ่อนแค่เดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับออกรถ 999 บาทนะครับให้บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีจัดเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับไม่พอใจจัดส่งฟรีอีกโอ้โห ให้แบบไม่ต้องขอไม่ต้องเสียเวลาคิดเยอะนะครับใครอยากได้รถอีโคคาร์คันเล็กๆอย่างนี้นะฮะ รีบติดต่อหาพวกเรานะครับเต็นท์คาร์มินออโต้นะครับอยู่ตรงย่านเพชรเกษมอ้อมน้อยนะครับผมนะครับและทีมงานเนี่ยคอยดูแลทุกท่านอย่างเต็มที่แน่นอนครับโอ้โห วนอีกสักนิดนะครับวนสักหนึ่ง ชมอีกสักนิดหนึ่ง และก็ไหนๆวันนี้ไลฟ์สดเดี๋ยวพาไปดูอีกนิดหนึ่งได้ไหมสั้นๆไปดูนิดนึงแบตยังไม่ดับเนาะ แปลกนะครับเวลาผมทำคลิปมาเนี่ยคนถ้าเป็นทำคลิปแบบตั้งใจคนไม่ดูแต่ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยคนดู ผมก็แปลกเหมือนกันนี่อันนี้เป็นวีโก้เอ้ยเลโวครับ เลโว4ประตูออโต้นะครับคันนี้ไมล์59,000ปี21เนี่ยใครหากระบะออโต้อยู่คันนี้แนะนำเลยสวยมากไมล์แค่59,000เอง นะครับมีตำหนิแค่ตรงนี้นิดหน่อย นิดเดียวฮะไอ้นี่แค่หลุดเดี๋ยวไฟตรงนี้เราเปลี่ยนให้นะลูกค้าไม่ต้องกังวล นะครับอันนี้เป็นตัวEntry เกียร์ออโต้ไมล์59,000สภาพสวยๆเลยเลโว4ประตู นะครับคันนี้ก็ผ่อนเบาๆเนาะคันนี้ผ่อนก็ตกเดือนละประมาณ10,000นะครับผ่อนประมาณ10,000พอเข้าโปรโมชั่นเราก็ผ่อนเดือนละ 8,000 เท่านั้นกระบะ4ประตูนะครับ ออกรถ999นะครับมาเอาได้เลยผ่อน 8,000 กว่าบาทสบายๆ เลโวคันนี้ก็ ยังอยู่นะรีบมาเอาคันนี้ตอนนี้จัดโปรเหลือ499เท่านั้นนะครับ499เท่านั้นแต่งข้างหน้าเป็นตัว minor change แล้วด้วย ล้อมงล้อแม็กแต่งมาเรียบร้อย แต่ถ้าอยากได้เบาหน่อยนะครับเป็นเลโวตัวสูงนี่ก็ได้นะครับคันนี้เราขายเบาๆ449,000นะครับ400,000กว่าบาทก็ผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 พอเข้าโปรโมชั่นเราก็เหลือแค่ 6,000 กว่าบาทนะครับ นี่อยากดูพี่ใหญ่ คันใหญ่ๆเลย CX-8 นี่โอ้โห ป้ายแดงล้าน6ล้าน7ตอนนี้เป็นมือ2เหลือล้านกับ50,000ล้านกับ50,000ผ่อนเดือนละ20,000นะครับ จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าเหลือเดือนละ18,000นะครับออกรถ999ทำได้นะจัดได้ถึงล้านหนึ่งเลยอันนี้มีเงินเหลือกลับบ้านได้เป็นแสนนะคันนี้ นะครับ CX XL7 นี่ XL7 อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นคู่แข่งกับตัว Xpander นะครับตัว XL7 นี่ป้ายแดงประมาณ 800,000 นะตอนนี้เป็นมือ2เหลือ629ราคาหายไป 200,000 โอ้โห ใช้กันแบบยาวๆ นะครับหรือจะมา X-Trail โอ้โห X-Trail นี่ก็หล่อนะ X-Trail นี่ ป้ายแดง1.6 ล้าน 7นะ ตอนนี้เหลือ449ลูกค้า ผ่อน 8,000 เข้าโปรเหลือ 6,000 ออก 999 สบายสบาย นี่สุดหล่อสุดหล่อ ไม่ต้องคิดเยอะใครดูคลิปนี้ ตั้งหน้าร้านอยู่269นี่ตั้งหน้าร้านอยู่269นี่ ตั้งหน้าร้านอยู่269ใครมาจากคลิปนี้เอาไป199นี่เป็นไง เป็นไงครับรถกันสนั่นหวั่นไหว ลูกค้าไม่ต้องต่อให้เสียเวลาด้วย อามิล่าก็ยังอยู่นะครับสวยๆสีแดงนะครับแล้วก็มีมาด้า2สีดำอันนี้เป็นตัวเทนด้วยนี่ไม่ 7,000 เอง นะครับคันนี้449เนาะ449คันนี้สวย ผ่อน 8,000 ครับโปรผ่อน 6,000 นะครับออกรถ999นะครับแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมี Suzuki Swift เข้ามาอีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรอ่ะ2นะครับแล้วมีนี่ด้วยเชฟโรเลตกำลังจะเข้าคันหนึ่งเทเบลเซอร์ นะครับกำลังจะเข้ามาอีกหลายคัน อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงลูกค้าเนี่ยสนใจอยากได้คันไหนเพิ่มอยากได้ข้อมูลดีมระวังชน อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ทักหาเรานะครับเดี๋ยวเราจะมีรถมานำเสนอให้กับลูกค้าเรื่อยๆอย่างนี้นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ นี่ให้ดูคนสวยหน่อยนี่ ตากล้องคนสวย วันนี้เป็นเวรนะครับก็เลยต้องมารับหน้าที่ถือกล้อง โอเค บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย